ให้อัวขี่ให้ไหมหืม
เออ ได้ค่ะ รบกวนหน่อยนะคะวันนี้
หนูเหนื่อยๆอะครับ
ขออนุญาตเกาะเอวนะคะ ไม่สบายนิดหน่อยน่ะค่ะ
อืมเอาไปพักนะครับหืม
โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ นิดหน่อยแบบนิดหน่อยนะคะ
แบบในบ้านเนี่ยครับข้างหน้าไปนอนพักสักหน่อยไหมครับ
เอ๊ะ
เดี๋ยว
ไอ้ยาโลกกลมจังเลยเนอะ
เอา บอกบอกเลยไอ้หวังทำอะไรนี่
โอ้หยวน ๆหวัดดีเลย
มาทำอะไรกันนะโลกกลมจังเลย
อา เลี้ยงวัวน่ะ
อ่า
อ่า
ไอ้ยา
เอาแต่ไม่ได้เลี้ยงหรอก
ทางหญิงสองดีจังเลยอะ
แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงหรอก
อ๋อ หืม
แต่ไปทำอย่างอื่นแหละ
เอ๊ะ
หืม
อ๋อ
เลี้ยง
ว่าบอกให้อยู่ตรงนั้นอ่ะเดินมาไหมเนี่ย
เลี้ยง ไป เลี้ยงกระต่ายไหมน่ะ
อื ม
เลี้ยงไอ้ยาแหว
ไอ้ย
อยู่กับคุณอา
พวกลือ
า
ฉันทั้งวันเลยนะคะคุณหยวน
ไอ้ยา
พึ่งอยู่พึ่งอยู่
ๆ คุณอ
สวัส
ไอ้ย
า
สวัสดีน่ะ
า
สวัสดีค่ะคุณอาอดัม
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีน่ะอันนี้ใครหรือ
ไอ้ยา
เอ่อ พี่เชาเนี่ย
ว่าอาชาวไง
พี่เฉา
เช้า
อ๋อคือเจอกันแล้วไงที่ซาลูไง
อ๋อเราเคยเจอกันด้วยหรือข้า
เพื่อนอัวไง
อืม
ข้าเหมือนเคยเห็นน่ะแต่ยังไม่เคยรู้จักเลย
เออ
รู้จัก
พี่
พี่
แล้ว
เชา
เฉา
เอ๊ย ไม่ใช่ ท่านอา
พี่เฉาอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
ท่านอา
ว่าว่ายังไงน่ะ
ช่วงนี้ลูก เอ๊ย ไม่ใช่น้อง เอ๊ย หลาน หลานโดนเตือนอะไรแปลก ๆ มาเยอะ แบบว่าให้ระวังตัวน่ะ พวกโจรทางใต้ อะไรแบบนี้น่ะ ตอนนี้ เอ่อ ท่านอาอยู่กันกี่คนเนี่ย?
ตอนนี้หรือตอนนี้น่าจะไม่ค่อยมีน่ะแต่ก็ไม่น่าจะมีใครกล้าทำอะไรหรอก
ทั้งคาราวานน่ะ อืม เขาไม่ทำอะไรท่านอา แต่หลานน่ะสิ
อัวก็เกือบโดนนะ
ก็ น่าจะคนในครอบครัวฉันก็น่าจะไม่มีใครกล้าน่ะ
ไม่ แบบว่าช่วงนี้ได้ข่าวเรื่องเกี่ยวกับโจรทางใต้ที่บุกขึ้นมาเนี่ย ถ้าสมมุติเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ เดี๋ยวหนูรบกวนคุณอาหน่อยได้ไหมน่ะ เรื่องของกำลังคนน่ะ
ได้เลยน่ะ
อืม เดี๋ยวยัง
นกนกมาก็ได้น่ะ
ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวยังไงหนูติดต่อไปเนี่ย ถ้ามีอะไรขึ้นมา
ได้เลยน่ะ
ใจมันไม่ค่อยดีน่ะ มันแปลก ๆ อะ มีแต่คนเตือนหนูคำนี้เนี่ย
ใครให้เตือนน่ะ
โอ้ ทั้งท่านพี่ลีโอ ท่านพ่อบอสตัน ใครต่อใครอีกเนี่ย แบบว่าให้ระวังหน่อย น่าจะเป็นเพราะว่าวันนี้ ไอ้ อืม โทบี้เพิ่งโดนลักพาตัวไปเนี่ย
อืมนี่ไงให้อาเชาดูแล
มันทำอะไรไม่ได้หรอกมันมาอีกทีอ่ะถ้ามาเลเซียก็กลับมาแล้ว
ทำไมเออถึงพูดอย่างนั้นล่ะ
ก็มามาช้าถ้ามาเลเซียต้องโดนลักพาตัวไปอัวเห็นแล้วอัวแค้นว่ะ
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อลืมอาเชาก็อยู่นี่ว่ะ
หยวนใจเย็นๆนะ
เออ
ดูแลท่านหญิงดี
อันนี้ อันนี้แค้นเพราะว่าเป็นห่วงในฐานะสหาย หรือว่าในฐานะไหนเนี่ยท่านหญิง หือ
ๆก็อัวเป็นห่วงท่านหญิงวาเลนเซียไงถ้าอาชามันดูแลไม่ดีนะอัวยิงอาชาก่อนเลยอัวพูดตรงเนี้ยแหละ
อื ม อื
ใจเย็นๆน่ะ
ม ใจเย็นน่ะ
โอ้โหไอ้หยวนดูนี่มันเก่งสุดยอดจริงๆเลยอย่าให้ว่าพูดนะโอ้โห
ไม่ อืมหยุดไม่ต้องพูดหรอกเรือดูแลให้ดีก็พอส่วนอัวเอาตัวเองรอดได้เว้ย
เออ เออเราเอาตัวเองรอดจริงๆด้วยอืมคนอื่นไม่ต้องสนใจเลยตัวเองรอดเป็นดีพอ อืม
ไอ้หยาก็บ้านอัวสอนมาไง
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวว่าไปก่อนนะ
แล้ว
เออ
เดี๋ยวมืด
เรา
ไปเถอะ
แล้วล่ะ
เจอกันอ่ะ
ไว้เจอกันนะไว้เจอกัน
ได้เลยครับ
เจอกันนะ
ระวังตัวด้วยนะ
ได้เลยได้เลย
อา
ก็ระวังตัวก็อีกเป็นห่วงไง
อ๋อ
เป็นห่วงไงครับ
อืม เป็นห่วงเหมือนกันนะคะ
เอาเป็นห่วง ข้างอาเหรอครับ
อืม จะเป็นห่วงท่านอาได้ยังไงล่ะคะ หือ เออ อืม ถ้าสมมุติว่าคนเรา ทำเรื่องอะไรบางอย่างลงไปเพราะหน้าที่ แต่ว่ามันอาจจะทำให้
ครับ ครับ ครับ
อืม
เอาละกูว่าละเอาอีกละ เอาต่อเลยครับพูดต่อเลยครับ
เอ่อมันอาจจะทำให้ คนที่ได้รับฟังหรือรู้เรื่องอาจจะทำให้รู้สึก เอ่อ ไม่ค่อยดีน่ะค่ะ เป็น พี่เชา พี่เชาจะพูดหรือเปล่าคะ?
พูดสิครับ
อืม เอ่อ วันนี
ครับ
้
อืม
อืม วันนี้เนี่ย โทบี้โดนลักพาตัวน่ะค่ะ ใช่ หนูก็เลยต้อง ตามหานะคะ แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่คนเดียวนะคะ แบบว่า มีการ์ด มีคนของ saloon ออกตามหาด้วยนะคะ แต่สุดท้ายก็
เอ้ย
ได้ตัวคนทำแล้วน่ะค่ะ
ครับ แล้วอีทำไปเพื่ออะไรอะครับ
เห็นว่าเป็นพวกกลุ่มต่อต้า เอ๊ย ๆ กลุ่มสนับสนุนการปฏิวัติ Lawman น่ะค่ะ ก็เลยค่อนข้างแปลกใจนะคะว่า ทำไมถึงต้องเป็นคนของ saloon อีกแล้วน่ะค่ะ
แล้วอาโทบี้เป็นอะไรไหมครับ
อืม ฉันก็เห็นเขาปากร้ายอยู่เหมือนเดิมนะคะ โอเคหรือเปล่านะคะหือ
ก็ ก็ดีแล้วครับที่อีไม่เป็นไรนะครับ
โกรธเหรอคะ?
เอาไม่ได้โกรธเลยครับ ก็ ไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นกับคนในซาลูนหรอกครับโดยเฉพาะหนู อะ
อืม หนูก็ไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ทำไมมันชอบสร้างสถานการณ์เก่งจังวะไอ้เหี้ยโทบี้เนี่ยกูยอมแม่งเลยไอ้สัตว์ ต้องให้เขาไปตามหาต้องให้นี่ให้นั่นให้ได้อ่ะ
เดี๋ยวเราแวะไปธนาคารก่อนได้หรือเปล่านะ
อ่ะได้ครับ
เอ่อ เหมือน จะมีคนมาหานะคะ
ครับ
เป็นทั้งศัตรูแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนรักนะคะ
ครับ ใครอีกวะนะ ศัตรูกับเพื่อนรัก แต่แต่ ศัตรูเป็นศัตรูแล้วก็เพื่อนรักด้วยรัก
เอ่อ เห็นบอกว่าถนัดใช้ เฮนรี่นะคะ
โอ้โอ้โอ้
ให้ยืมก่อนนะคะ ย ให้ ให้ยืมก่อน ไม่ ฟังก่อนค่ะ ฟังก่อน ให้ยืมก่อนนะคะ จนกว่าจะได้มีเป็นของตัวเองแล้วค่อยเอามาคืนน่ะค่ะ
แต่ถ้ามันโดนปล้นล่ะครับพี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
กระ มัน อา มันโดนปล้นไม่ได้ค่ะ กระบอกนี้โดนปล้นไม่ได้ค่ะ กระบอกนี้ค่อนข้างจะสำคัญกับฉันน่ะค่ะ แต่ฉันไว้ใจนะคะ
โอ้แล้วเอาของสำคัญมาให้พี่ทำไมอะครับ
ก็พี่จะได้มีอะไรปกป้องหนูไงคะ
พี่เอาชีวิตเข้าแลกอยู่แล้วนะครับ
ก็
อ๋ออ๋อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นๆก่อนครับใจเย็นๆก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออใจเย็นๆก่อนครับเอ้ยเอ้ย ทั้งสองคน
ไงนรกไม่รับแล้วเหรอหึ
ทำไมอ่ะ
ทำไมนรกไม่รับหรือไง
จะอยากให้ข้าเป็นนนรก
ที่เจ้าเหรอหึ
เอ้ยยกมือขึ้นทำรายการทั้ง
ทำข้าสลบนะฮะ
เออเออ
ทั้งสองฝั่ง
เอาลึกใจใจเย็นก่อนครับใจเย็น
ยกมือขึ้นเลย
เรามาใจเย็นๆก่อนครับเออ
ลง
บอกอีกเป็นเพื่อนรักกันครับ
ลงไปก่อน
หัวเราะอะไร
ยกมือขึ้นก่อนทั้งคู่เลย
ไงอ่ะคิดถึงข้าไหมอ่ะข้ายังไม่ไปนรกนะเข้าใจไหมอ่ะ
คิดถึงกระสุนข้าหรือเปล่าล่ะหึ
อื้อหือเห็นไหมนะอะไรเจ่าข้าอยู่อ่ะ
เก็บปืนจากไหนวะ อาจจะเย็นค่อยๆคุยกัน
เอ๊ะ
ดูสิ
เอ๊ะ
ทำอะไรกันเนี่ย
ดูสิ คำทักทายจากสหายนะ
คำทักทายน่ะใช่เรารักกันดีเนาะ
ใช่เรารักกันดีนะ
อืมเรารักกันดีน่ะ
งั้นปล่อยเขาไปเลยครับ
อืม
อ่ะ
โปงโปงปังเมื่อไหร่ก็ นั้นนะนะ
โดนจับทั้งคู่นะโดนจับทั้งคู่นะใครโป้งป้างโดนจับนะ
อืม
ห้ามยิงปืนในเมืองนะ
อืม ห้ามยิงปืนในเมืองใช่หรือไม่นะหึ รู้ไหมว่าข้าซื้ออะไรมาเป็นของขวัญน่ะ
เชื่ออะไรหรือ
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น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 เอาคุณมาเลเซียทำไม
เอ้ยโอ๊ย อืม
อารมณ์ร้อนอย่างนี้อะครับอืม
อะไรกันหรือเปล่าครับเนี่ยหืม
อย่างที่บอกนะคะ
เอ้าทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ทั้ง ทั้งสหายแล้วก็ศัตรูนะคะ
ข้ารู้สึกว่าข้าโดน
เออ
อะไรฟาดนะ
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอครับอืม
อ๋อก็ล่าสุดนาง
โดนอะไรด้ามยาวๆฟาดนะ
อะไรหน้ายาวๆมากใครเป็นคนทำคุณเหรอ
น่าจะแค้นอะไรข้าไม่รู้นะคะ หลอกข้าไป
เยาวาเลเซีย ทำข้านะ
อืม หลอกหนูไป ที่ที่มันไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็เอาหินทุบหัวเนี่ย
ข้าขอไปหน่อยนะ
เออ โอ้
ขออะไรนะ
ขอไปนะ
ขอไปอ้อได้อยู่ในนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยหน้าเละเลย ไอ้เหี้ย อยากห้ามแบบขยำอ่ะขยำห้ามอ่ะ
ขอไป
แบบอุ้มอ่ะ อุ้มอุ้มยกขึ้นมา แต่ไม่ทัน กูงงไปหมดเลยเนี่ยกูมาอยู่ท่ามกลางอะไรวะนี่ทุกคน เฮ้ย กูงงไปหมดโอ้ย ปวดหัว เออ
สวัสดีนะท่านชาย
เออสักเลยครับ แม่หญิง
ข้าได้ข่าวมาว่าท่านเป็น อะไรนะ ข้าจะเรียกว่ายังไงดีอะ ฮะวาเลเซีย
อะไร
ท่านชายคนใหม่ของเจ้าวาเลนเซี
ถามอะไรเยอะแยะนะฮะ คนใหม่อะดื้อ
ย
เออ เออ เอาใจเย็นครับหนูเอ่อหนูใจเย็นครับเอาอย่าถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยอีกหยอกเล่นน่ะ
อืม
อืม
ข้ายังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะท่านพี่ท่านพี่จะร้อนตัวทำไมอ่ะ
เฮ้ อ ท่านพี่ แหม เห็นข้าเป็นพี่ด้วยเหรอในสายตาน่ะ หือ
ใช่สิเป็นทั้งท่านพี่เป็นทั้งคู่แค้นแล้วก็เป็นทั้ง
เอาล่ะๆก็ เป็นทั้งคนที่ทำให้พี่ชายเจ้าหลงหัวปักหัวปำ
อืม และเป็นคนที่ทิ้งข้าน่ะ
พอโดนทิ้งก็เลย หนีไปที่อื่นน่ะรึ
อะ
หือ
อะไร
อดีตน่ะค่ะ
อะ
แหม
อืมเพลงจดจำหรือ
ก็แค่เด็กน้อยที่โดนทิ้งไม่ใช่หรือไงน่ะเธอน่ะ หือ
ข้าไม่ใช่เด็กน้อยที่โดนทิ้งอะนะ
เด็กน้อยเนี่ย
ข้าไม่ใช่เด็กน้อยอะ
เด็กน้อยร้องไห้งอแงขี้มูกโป่งเนี่ย
ถ้าข้าโอ เคอะ ข้ายอมรับเลยว่าข้าเป็นเด็กน้อยน่ะส่วนท่านก็เป็นไอ้แก่ละไอ้แก่วาเลนเซียนะ
นาง เอ่อ
เออ
โอเค อืม
อืม
เธอมาถึงไม่เท่าไรก็หาเรื่องให้ฉันอีกแล้วนะ
<laughs> หาเรื่องอะไรดื้อ
เราเป็นสหายกันน่ะค่ะ ก่อนหน้านั้นฉันกับพี่ชายของนาง
เป็นสามีภรรยากันอะ
เคย ไม่ใช่ ไม่ถึงขั้นนั้นสักหน่อยนะ
อะ
ดูใช้คำพูดสิ
เออ
ไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่ โอ๊ย ไม่เคยเนี่ย ให้ตายสิ
แหมท่านพี่ก็ลืมอดีตเก่งอะนะ
เออโอ้โห
นี่ รู้อะไรหรือเปล่า
อย่าเอาซองหักลำมาเอ้ยให้ตายสิใจเย็นๆนะ
อ๋อ
ใจเย็นๆนะข้าบอกแล้วแต่
อ๋อ
ถึงรู้ว่าเขาหลอกแต่ก็เต็มใจให้เขาหลอก
ว่าท่านใจเย็นๆนะนะ
เพราะยอมเป็นดอกจัน
อ๋ออ๋อ
ดอกจันดอกจันในสายตาเขาเอฟซีนะครับ
เออ หยุดหยุดกันหยุดพอเถอะครับ พอกันเถอะครับ
พี่ตี๋โดเนทมา
ทั้งสองอ๋อ
สิบบาท
เออ
จ้องจะฟันเขาระวังเขาฟันกลับนะตี๋ระวังลูกตะกั่วตามหัวด้วยนะ
เอา อ๋อ
ตี๋
เออพอพอดีกว่าไหมครับเอา
ไปยุ่งกับเมียเขาเนี่ย แข่งฟรีนะเมิงอะได้ยินเสียงกะริกกะรี่ไม่ได้เลย
เออ โอ้
ปิดกล้องอย่างเดียวตอนนี้ กะริกกะรี่
เออทุกคนครับหยุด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 โอ๊ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตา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 ย
โอ๊ยเออ
มาอธิบายให้คนของข้าเข้าใจเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย หือ
เออทำไมหนูต้อง ทำรุนแรงขนาดนี้นะครับพี่ก็โดนลูกหลงไว้ด้วยเลยครับ
โอ้ เอ่อ เจ็บหรือเปล่าคะ หือ
เออเจ็บสิครับ
ขอโทษนะคะ
หนูก็รู้ว่าสิ่งที่หนูถือมามันรุนแรงขนาดไหนอะครับ
ขอขอโทษ อืม ขอ ขอ ขอโทษน่ะเอ่อ
ขอยาสักขวดอะ
อืมขอร้องสิ
ขอยาสักขวดอะ
ขอร้องสิ
พี่ข้าขอยาสักขวดอะ
ก็ดี อธิบายเขาด้วยเนี่ย
โอเคอ่ะอันนี้เป็นแค่คำพูดที่ข้าพูดเล่นกับนางนะอย่าใส่ใจเลยอะท่านชาย
เออครับผมไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้วครับอดีตมันก็คืออดีตนะครับว่าสนใจแต่ปัจจุบันนะครับ
อืม
อืมงั้นท่านก็ต้องดูแลเจ้าวาเลเซียให้ดีอะนะนางค่อนข้างที่จะ ข้าไม่พูดดีกว่านะ
<clears throat>
อ่ะเออเออเออ
อืม
ข้าข้าบวชได้ทิ้งระเบิดนะ
อืม
ข้าก็แค่เว้นระยะนะแล้วแต่เขาจะคิดเลยอะ
ค่อนค่อนข้างที่จะอะไรเหรอครับ เออ
อ๋อค่อนข้างที่จะรักเดียวใจเดียวน่ะ
อ๋อ
ดูไม่น่าเชื่อถือเลย พอออกมาจากปากของเจ้าเนี่ย
อ่ะเห็นด้วยครับ
โอ้
เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ
อ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าเห็นด้วยครับว่าไม่ค่อยน่าเชื่อถืออะครับ
ยังไงนะคะ อ๋อ
ถ้าเชื่อถือได้
นี่รู้หรือเปล่า
นะ
อืม ไม่ต้องเลยเนี่ย ทำไม ถูกใจหรือไง
หึ
ถูกใจหรือไง หือ
ถูกใจอะไรเลย
สเปกเจ้าหรือเปล่าน่ะ
สเปคค่า
หนุ่มจีนแผ่นดินใหญ่ แต่โทษทีนะเขาเป็นของข้าเนี่ย
อ๋อ ขอโทษทีนะข้าไม่ได้ปลื้มหนุ่มจีนขนาดนั้นนะ
อืม
อ๋อ
ดีแล้วน่ะ เพราะว่าถ้าเจ้าปลื้มก็คงจะ
โอ้ข้าต้องหาอย่างท่านพ่อข้าน่ะ
มันจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วแน่
ต้องหาอย่างท่านพ่อข้าน่ะท่านพ่อข้าทั้งเสียงดีแหละ
อี
เห็นไหมอะแต่งตัวก็ดูเซ็กซี่ท่านยังเคยชมเลยอะ
ฮะ
ฮะฮะอ่ะฮะเออ
ใช่ไหมอะเจ้ามาเลเซีย
แค่เสื้อนะคะ เสื้อมัน
เอออืมอืม
ดูดีนะคะ ไม่ใช่คนนะคะ
อืมท่านไม่ลองไปใส่บ้างนะเผื่อเจ้ามาเลเซียอาจจะหลงท่านจนหัวปักหัวปั๊มนะหรือว่าตอนนี้ก็หลงจนหัวปักหัวปั๊มแล้วนะ
อย่าเลยเนี่ย อย่าเลยน่ะ เดี๋ยว เขาจะไม่ได้ยืนอยู่เฉย ๆ นี่
โอ
แบบอาจจะโดนข้า
้
ดึงลงไปที่ห้องใต้ดินก็ได้นะ
อ่ะอ่ะเออเออ
อืม
เออว่าแต่เสื้อตัวนั้นมันสวยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อย่า อย่าใส่เลยค่ะ ไม่ดีหรอกค่ะ อย่า อย่า อย่าใส่เลยนะคะ นี่เจ้าจะทำให้ข้าคลั่งใช่ไหม หือ
หืมข้าเปล่านะ
ดีน่ะดี อืม อย่าใส่เลยนะคะ
เอ่อเริ่มอยากรู้แล้วครับว่ามันเป็นตัวไหนอะครับ
เออ ไม่ดีนะคะ ไม่ดี แต่งแบบนี้น่ะดีแล้วค่ะ ดีแล้วเนี่ย
ตัวพลังงานข้ามันไม่ขึ้นอ่ะข้าข้าข้าเลยเป็นแบบรู้สึกเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา
ท่านต้องการชาหรือเปล่า?
ข้าดื่มชาไปแล้วน่ะมันก็ไม่ขึ้น
อาจจะแม่มดเล่นงานน่ะ เออ มันเป็น <clears throat> มันเป็นเสื้อที่เวลาปลดกระดุมคอแล้วมันจะ มันจะ มันจะ ใช่ตัวนี้ไหมนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ว่าแต่ว่ายังไม่รู้จักชื่อเลยนะครับเนี่ยอ๋อ
มันจะแหวกลึกลงมานะคะ ต่อให้ไม่เห็น แต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะ <clears throat> นิดหนึ่งนะคะ
อ่ะโอเคครับโอพอเข้าใจแล้วครับ
อ้าวเจ้ายังไม่ได้บอกชื่อเลย
ถ้าลองใส่ดูน่ะมันมันจะแหวกลงมากกว่านี้น่ะของท่านชายนะ
ไม่ต้องเลยอะไม่ต้องเลยอย่า ไม่ต้องน่ะ อย่าน่ะ
อ่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ต้องเลยนะคะ ไม่น่ะ ฉันหวงตายแน่เลยเนี่ย โอเค ยอมแพ้แล้วเนี่ย ริต้า
<laughs> โอเคอะวันนี้ข้าพอใจแล้วน่ะ
เออ
แต่เอาม้าไว้ให้ข้าสักตัวนะข้าไปไหนไม่รอดเลยนะ
แต่
โอ้ ได้ ม้าเดือนสี่ได้หรือเปล่า?
อะไรก็ได้นะม้าของข้านะ
ได้เลยเนี่ย แต่ว่า <clears throat> ตอนนี้ยังไม่สะดวกแฮะ
ให้ตายสิก็เลือกท่านชายมากกว่าข้าสินะ
แน่นอนเนี่ย
ไปหาท่านพ่อดีกว่า
อืม ตามสบาย
เออเออหนูจะไม่แนะนำให้
ต้องรู้จักด้วยเหรอคะ คนแบบนี้น่ะ หือ
เอาเอา
หือ
อืมข้าไม่น่ารู้จักตรงไหนอะ
อืม ก็บอกชื่อแซ่ของเจ้าให้คนของข้ารู้สิ
โอเคสวัสดีอะข้าชื่อโรลิต้าหรือเรียกว่าลิต้าเฉยๆก็ได้นะ
อ่ะโอเคครับสวัสดีครับโอ้โอ้ชื่อมิสเตอร์เชานะครับ
มิสเตอร์ชาว
ครับชาวเซินเจิ้งนะครับ
เรียกอาเจกโอเคเรียกอาเจกแล้วกันนะ
อ่า
ขี้เกียจจำชื่ออะ
อืม รู้หรือยังนะคะว่า ทำไมถึงเป็นคนที่ต้องรู้จักด้วยนะคะ
โอเคครับไม่เป็นไรครับก็อย่างน้อยผมก็จำชื่ออีได้ก็พอแล้ว
พอดีข้าเป็นจำพวกสมองปลาทองน่ะ
ครับ พอเข้าใจได้ครับ
อืมก็จริงนะ งั้น
นะ
ข้าจะเดินทางแล้วน่ะ
ท่านพ่อข้ายังจำไม่ได้เลยอะแต่ท่านพ่อน่ะ
อะไรอะเป็นอะไรของเขาเนี่ย
ข้าข้ารู้
ข้าจะออกเดินทางแล้วน่ะเจ้าจะ
เสาเดินทางไปไหนเนี่ย
อืมไปไหนก็ได้น่ะ
เอออย่าซ้ำที่กันละไปละ
อ่ะอ่ะฮะ
อะไรนะ
ฮะฮะ เออ เออ ตะกี้ ที่พี่ได้ยินมัน เอ๊ะ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อะไรเหรอคะ
เออ อย่าซ้ำที่นี่คือ
<coughs> แบบหมายถึงที่เที่ยวหรือเปล่าเนี่ย
เออ ผม
ไม่ ฉันหนูไม่เคย <coughs> หนูไม่เคย ควบม้า
เออ
ให้ ชายใดแล้วก็พาไปเที่ยวใน ที่ต่างๆนะคะ
เออเชื่อดีไหมครับเนี่ยหึ
เราต้องทำยังไงถึงจะให้เชื่อล่ะคะ
ตัวแสบตัวนี้เชื่อดีไหมเนี่ย
เชื่อหน่อยนะคะ
เอามาอีกแล้วครับ
ทำไรมันเหมาะสมเลยล่ะอยากทำให้ข้าเห็นอ่ะ
อะไรอะฮะ พูดอะไรของนางอะพูดแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็วิ่งไปเนี่ย
เอออีบอกว่าทำอะไรทำให้มันเหมาะสมนะครับอย่าทำให้อีเห็นนะครับ
อืม เฮ้ยช่างปั่นประสาทได้ดีนี่
เออเพื่อนรักจริงๆใช่ไหมครับ
ค่ะ หึ ถึงบอกไงคะว่าเพื่อนรักเพื่อนแค้นนะคะ
อืม
เป็นประเภทที่ว่า เราหยุ่มกันเองได้ทำร้ายกันเองได้แต่ ห้ามให้คนอื่นมาทำนะคะ
อ๋อ อ๋อ ว่าแต่
คะห
พี่อยากเปลี่ยนเสื้อจังเลยอะครับ
ึ ไม่ดีมั้งหนูว่ามันไม่ค่อยดีนะคะแบบว่า มันจะดีเหรอคะหึ
เอามันก็ เสื้อตัวนี้มันใส่หลายวันแล้วครับแล้วค่อนข้างอากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะอบอ้าวอะครับ
เออได้ค่ะได้เดี๋ยว มีมีเงินหรือเปล่านะคะ
ครับมีอยู่ครับ มีอยู่หกร้อยอะครับ
มีด้วยอืมมีเยอะซะด้วย อืม <chuckles> เอออืมได้ค่ะได้เดี๋ยว เดี๋ยวพาพาไปค่ะ